สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวรุ่นนะครับพยัคฆ์แสนล้านหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ รุ่นนี้ นะครับจองกันมานานแสนนานนะครับ ตั้งแต่กลางปี63นะครับ ของคุณป๋องสุพรรณนะครับ เป็นคนสร้างนะครับ ครับวันนี้ผมประมูลมานะครับ ประมูลมา2รุ่นนะครับ ที่จองไปยังส่งมาไม่ถึงนะครับ ครับวันนี้จะพามาดู เนื้อรุ่นกัน นี่ครับเนื้อที่ผมประมูลมานะครับ จะเป็น ทองแดงครับลมดำครับ นี่เป็นข้างหลัง พยัคฆ์แสนล้าน ครับมาดูข้างหน้ากัน อันนี้จะเป็นลงยาสามสีนะครับ โบแดงซุ้มขาวปัดจีวรนะครับ สวยเสียขึ้นเป็นตัวเลยนะครับ สวยงามมากรุ่นนี้ ครับ คุณป๋องสุพรรณนะครับเป็นคนสร้าง ดู รูปหลวงพ่อนะครับ เสือนี่เด้งเลยนะครับ เสือ หัวเสือหัวสิง ข้างหลังก็จะเป็น สิงห์ตะกบทรัพย์ มาดูเหรียญที่2กัน อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ รายการที่15ตีตาข้างหลังพยัคฆ์แสนล้าน เลขโค้ดจะยิงเลเซอร์อยู่ข้างๆดูนะกัน ครับ ลงยาจีวร เสื้อสวยมากนะครับ ดูกันชัดๆเลย สมกับการรอคอยนะครับรุ่นนี้ สมกับการรอคอยอยู่ ราคาออกมาก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ ที่เขาประมูลกันอยู่ ก็พอได้เก็บสะสมกันนะครับสำหรับนักสะสม นะครับ สะสมกันได้นะครับ เหรียญสวยอยู่ นะครับตีตา 2563 นะครับ รายการที่15เนื้อมหาชนวน นี่ดูตัวเสือนะครับ ตัวเสือนี่สวยมาก เสือตรงกลางนี่เป็นน่าจะเป็น หัวเสือนะครับ หัวเสือ หัวเสือเหมือนกันนะครับ ครับ ชมบารมีหลวงพ่อนะครับ หน้าอิ่มเอิบยิ้ม เลยนะครับ สวยทั้งสองเหรียญเลย นี่เหรียญ ล่างๆนะครับเหรียญธรรมดาธรรมดาสวยขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อบนๆนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับลงยาทุกเหรียญนะครับไม่ได้มาโฆษณานะครับ ครับ สวยครับ ครับสำหรับรายนี้นะครับผมก็ฝาก กดกระดิ่งนะครับกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ